สวัสดีค่ะ มะเขือเทศรุ่นแรกนะคะ อันเนี้ย เดี๋ยววันนี้เราจะมาโละเขาทิ้งนะคะ เพราะว่าเขาเริ่มวายแล้ว และอากาศร้อนแล้วลูกเขาเริ่มไม่สวย เราจะให้พริกนะคะ ขึ้นมาแทนแล้ว พริกของเรา เดี๋ยวเราจะโละเขานะคะ ตัดต้นมะเขือออกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรื้อตาข่ายออกนะ จะได้ค้ำต้นพริกให้เขาโตขึ้นมาแทน รื้อตาข่ายออกเสร็จแล้วนะคะ ถอนหญ้าเรียบร้อยแล้วด้วย ข้างรั้วเรา เดี๋ยวจะค้ำเชือกให้ต้นพริกเรานะคะ เขาจะได้ขึ้นตรงๆ ตอนนี้ล้มกระเทเร่กันอยู่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พริกของเราค้ำเสร็จแล้ว จากแปลงมะเขือเทศก็กลายเป็นพริก ทำให้ผักเราไม่ขาดช่วงนะคะ